รีวิว Ea Gold Master นะครับ ใช้คู่เงินนะครับ ทองคำ เอ็ม ห้า นะครับ ยังไม่มีผลการรีวิวของผู้ซื้อท่านอื่นนะครับ น่าจะเป็น อี เอ ใหม่นะครับสำหรับการรันจริงนะครับของเขานะครับ มี Signal นะครับ คือ Golden Master ตรงนี้นะครับ เพิ่งจะรันมาในเดือนนี้นะครับสำหรับ Signal ของเขานี้นะครับกำไรไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสชนะของเขานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีออกไปหลายไม้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าโอกาสชนะคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มีค่า swap หนึ่งวันนะครับ น่าจะถือข้ามวันแค่ หนึ่ง วันเองนะครับสำหรับผล test นะครับ ตั้งแต่เดือนมกรานะครับ สามารถทำกำไรตั้งแต่ต้นปีถึงเดือน หก นี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าโอกาสชนะค่อนข้างสูงทีเดียวครับสำหรับการทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำงานให้ดูนะครับ ว่าเขาเทรดอย่างไรนะครับสำหรับ Ea Gold Master นี้นะครับ คือของเขานะครับจะวาง ที พี ที่ค่อนข้างสั้นมากเลยนะครับ แต่ว่า เอส แอล ค่อนข้างใหญ่นะครับ ถือได้ว่าโอกาสชนะสูงจริง แต่ว่าถ้าหากว่าขาดทุนทิ้งก็ยับเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถทำกำไรได้ระยะสั้นนะครับ แต่ว่า เอส แอล เขาค่อนข้างใหญ่นะครับ ดังนั้นดึงดังนั้นจึงไม่แปลกเลยนะครับ ที่เขาสามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า ที พี เขาค่อนข้างสั้นนะครับ แต่ว่า เอส แอล นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับ ที่ชอบ อี เอ แนวนี้นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้นะคะ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ต้นฉบับไว้ให้นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการโหวตก็สามารถโหวตได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะขอบคุณมากครับ